มีคนออกแก๊งครับ แล้วก็นิกกี้เข้าแก๊งแล้ว มึงรู้ใช่ไหมมึงทำอะไรมา
รู้พี่รู้
แล้วอันเนี้ยคือมันเคยมีปัญหาแบบนี้รอบหนึ่งเว้ยเขามาทวงหน้าแลนถามไอ้โอเว่นดูก็ได้
ใช่พี่ใช่
เอาเว่นอธิบายให้น้องฟังดิล่าสุดน้องมันไปมันมีคนมาทวงถึงหน้าแลนสเต็ปโหด แล้วคนอยู่เยอะอะ
ใช่มันเหมือนหักหน้า
อืม
ไอ้เรื่องเดิมพันนะพี่ผม ที่แรกผมเล่นพี่เหลี่ยมสองคนใช่ไหมผมก็เล่นสองสองนี่แหละ แล้ว ผมก็เล่นไปเรื่อยๆมันประมาณ8 เซตอะ แล้วพี่เหลี่ยมบอกว่าให้พี่ทิมบ้ามาเล่นแทน ผมก็ให้เขาเล่นแทนไปแล้วผมก็เข้าวอลไปบอกเขาว่า พี่เหลี่ยมงั้นแต่ผมไปเล่นกิจกรรมแก๊งก่อนนะเขาบอกโอเคถ้า แพ้ชนะเดี๋ยวเขามาบอก เนี่ยแล้วเขาก็มาพิมพ์บอกผมว่าเดี๋ยวเอาตังค์ให้พี่หน่อยนะ360,000ผมก็ มาโอเคเขาก็มาเรียน
อ้าวล่าสุด700,000ไม่ใช่เหรอ
เออแต่ทำไมเราจ่าย700,000นะพี่
ไม่ เขา
มาแล้วมาแล้ว
น่าจะนี่อ่ะพี่เหลี่ยมอ่ะเขาน่าจะคุยพี่
เสียงฝนเข้าไหม
อะไรนะ
ไม่เข้าไม่เข้าพี่ไม่เข้า
อ่ะกิจอันนี้
อธิบายง่ายตอนคือไอ้จุกอะไปเติมพันกับคนชื่อเหลี่ยมถูกไหม อันนี้เดิมพันอ่ะมันลบติดลบแล้วแหละแต่ว่าเหมือนคนชื่อเหลี่ยมอ่ะก็เอาคนอื่นมาแทนจุก เอาคนอื่นมาแทนจุกแล้วคราวเนี้ยจุกมันก็บอกว่าได้พี่เดี๋ยวผมไปหาอะไรทำก่อนนะคือเหมือนออกมาแล้วอ่ะ แต่ว่าเหมือนจุกมันก็ติดไอ้ตรงที่ติดลบอยู่เข้าใจไหมติดเงินไอ้ตรงที่ติดลบอยู่
เซตของมันถูกไหมไม่เกี่ยวกับเซต
ใช่ใช่ใช่ซื้อของมันแล้วคราวเนี้ยก็เหมือน ไม่รู้ว่ามันคุยกับเหลี่ยมยังไงอะแต่ว่าคือเหมือนคนที่สเต็ปโหดเขาเดินมาถามกิจบอกว่าของคนชื่อเหลี่ยมจ่ายแล้วแต่เหลือของเคสจุกที่ยังไม่จ่าย
ขอโทษด้วยครับ
แต่ที่เหลี่ยมทักจุกอะก็คือเหมือนบอกว่าเหลี่ยมมาจ่ายให้จุกแล้วแล้วจุกอะต้องเอาเงินให้เหลี่ยม ก็คือมันไม่ตรงกันแล้วกันประมาณ
ใช่พี่อย่างนั้นแหละ
อ่ะกิจอธิบายแป๊บนึงผมใส่เสื้อผ้าแป๊บ อธิบายเรื่องเคสเก่าที่เคยมีเหตุการณ์แบบนี้แล้วเขามาหักหน้าแลนอ่ะ อันนี้รอบสองละ
เคสเก่าก็คือเคสได้เต่ากับเจ็ตลังที่แบบเงินไม่เงินเดิมพันแล้วไปเล่นแล้วเสียหนักแล้วก็ว่าเดี๋ยวให้หลังรีได้ไหมเดี๋ยวยืมคนนู้นคนนี้ได้ไหม แต่คือเวลาคนเดิมพันกันอะน้อง มันเดิมพันเสร็จก็ต้องจ่ายอะ ถ้าเกิดไม่มีตังค์ก็ไม่ควรเล่น เก็ตใช่ไหมของเราพี่รู้ว่าของเคสจุกอะมีตังค์อยู่แล้วถูกไหม
นายแม่งหล่อสัสอะ
ถูกพี่
แต่แค่น้องอะแต่แค่จุกอะไม่รู้ว่าต้องจ่ายเท่าไหร่อะไรไงแล้วคิดว่าคนชื่อเดี่ยมาจ่ายให้แล้วแต่ให้ก่อนแล้วค่อยมาเก็บตังค์กับเราที่หลังถูกไหม
ถูกพี่
เออแค่นั้นเองมันไม่มีอะไรเลย นั่นแหละคือของจุกเคสจุกอะมันไม่มีอะไรเลยตอนมันคือน้อง มันไม่รู้เรื่องอะใช่น้องมันก็แค่แบบเล่นเดิมพันเสร็จแล้วแพ้ในเซตที่ของมันอะมันก็มันมีตังค์จ่ายแล้วของไอ้จุกอะมันมีเป็น MM อยู่แล้วแต่แค่แบบว่ามาโดนทวงที่แลนด์เพราะว่าคนชื่อเหลี่ยมบอกว่า เหมือนของจุกยังไม่ได้จ่ายอะไรเงี้ยแต่เคสของจูดี้เนี่ยหนักเพราะว่าของจูดี้นี่บิดเดิมพัน JK เมื่อเช้าใช่ไหมใช่ไหมเลนน้องเลนหรือโอเว่นอะโอเว่นแยกออกมาก่อนใช่ไหม
อือหือ ผมเล่นก่อนไม่พี่ฟังนะเดี๋ยวจะได้ทำอะไรให้
เดี๋ยวเอาไทำลายก่อนคือพี่อย่าเล่นก่อนถูกไหมพี่เล่นกับจูดี้สองสองไม้
อืม
คนละหมื่นแล้วบวกมาสี่เซตแล้วคราวเนี้ยพี่ก็
แล้วก็ลบเหลือเท่าไหร่นะตอนนั้นอะ
น่ะแล้วเหลือสองเซตแล้วพี่ก็ต้องออกไปข้างนอกตอนตี 5ถูกไหม
ใช่อะไรผมไปเล่นต่อ
พี่ก็ให้พี่ให้เลนมาเล่นต่อเลนมาเล่นต่อเสร็จแล้วไงต่อ
ตอนแรกก็พอผมเริ่มง่วงแล้วตอนนั้นประมาณ-2โดน-2อะผมก็ไป พอไปเสร็จไอ้บอกแต่ก่อนไปบอกให้เว้นนะวอบอกแล้วแล้วเว้นก็มาเล่นแทน
อ่า
อ่ะหลังจากนั้นผมไม่รู้แล้วต้องถามเว้นเพราะเว้นเป็นคนที่เล่นกับพี่ดีคนสุดท้าย
อ่าเว้นว่าไงต่อ
เล่นแล้วผมก็ต้องไปแล้วตอนนั้นลบอยู่มั้งเขาบอกว่าถ้าจะไปก็ต้องไปตอนนี้ให้กดออกไปเลยผมก็เลยตอมอเลย
แล้ว
แล้วหลังจากนั้นพี่ดีบอกว่าอะไรเขาจะหนึ่งหนึ่งเองแล้วผมก็ตอมอเลย
คือยังไงอ่ะ
เขาคือเขาบอกว่าเขาจะแก้จากเซตพวกนั้นเป็นหนึ่งหนึ่ง
เออเขาจะหนึ่งหนึ่งเองเขาบอกว่า
อ่ะกูเข้าใจความหมายละ
ถ้าจะออกให้ออกตอนนี้เลยตอนนั้นสกอร์มันค้างเท่าไหร่นี่แหละเขาบอกว่าถ้าจะออกให้ออกตอนนี้เลยเดี๋ยวหนึ่งหนึ่งเอง
อ่านั่นแหละแล้ว
แล้วก็กดออกแล้วนั่นแหละ
คราวเนี้ยจูดี้เล่นไปไม่รู้ว่าลบเท่าไหร่อ่ะแต่พี่เข้าเมืองมาเมื่อตอนเนี่ยพี่ เย็นเย็นเนี่ย แบบว่านั่นแหละเข้ามาปุ๊บแล้วก็ JK คนที่เดิมพันด้วยเมื่อวานเมื่อคืนอ่ะ เขาก็เดินมาบอกว่าจูดี้เอ็มดีบิดเงินเดิมพันครับอะไรเงี้ยพี่ก็ถามเท่าไหร่เขาบอก160,000เออประมาณนั้นเขาบอกว่าพอเล่นกันเสร็จปุ๊บเขาก็ดิสออกเลย นั่นแหละแล้วพี่ก็เลยจ่ายให้คนนั้นไปก่อน เขาก็คุยดีไม่ได้อะไร
แต่ไอ แต่ตอนกลางวันเห็นเทคบอกว่ามันมีปัญหากับสเต็ปโหดเหมือนกันนะ
ก็นั่นแหละแต่มันถึงอันนี้เคลียร์เคสของเราไงว่าเราเล่นเดิมพันแล้วเรา
ไปเดี๋ยวไปเดี๋ยว ต่อต่อต่อไป
แก๊งเราปิดเขาหรือแบบว่าไม่จ่ายเขาหน้างานเลยอะไรเงี้ย คือเคสจุกอะไม่มีอะไรเลยตอนเคสจุกก็คือจุกมันไม่รู้เรื่องแล้วคราวนี้คือน้องมันมีตังค์จ่ายอยู่แล้วแต่ว่า คือเหมือนอารมณ์แบบออกมาจากเซตที่เหลี่ยมเล่นกันแล้วเหลี่ยมให้คนอื่นมาแทนแล้วก็จุกมันก็มาอยู่แลนมาเหม่ออยู่แลนแล้วคราวนี้ไม่รู้ว่าคุยกันแบบว่าคนที่เหลี่ยมทักข้อความยังไงแต่ตอนนั้นจุกมันเหม่ออยู่อะไรเงี้ย แล้วสเต็ปโหดก็มาทวงตังค์เดิมพัน720,000
อืมตอนมาทวงพูดยังไง
อืม ก็บอกว่าเออคนชื่อจุกบิดเดิมพันครับยังไม่ได้จ่ายเงินเดิมพันเลยอะไรเงี้ยแล้วกีก็ถามว่าเล่นกับใครครับเล่นคนชื่อเหลี่ยมแต่ของคนชื่อเหลี่ยมมาจ่ายแล้ว เหลือของคนชื่อจุกแล้วคราวนี้จุกก็เลยดูข้อความก็บอก
อืม สวัสดีครับ เดี๋ยวเมื่อมาโทษที
คนชื่อเหลี่ยมก็พิมพ์ว่า จุกของพี่จ่ายไปแล้วนะเดี๋ยวจุกค่อยเอาเงินมาให้พี่นะมันก็คือเหมือนคนละแบบกันนะ
อืม
ก็เลยงงเหมือนกันอะไรเงี้ยแต่น้องน้องน้องก็เอาเงินคืนกินละก็ไม่ได้อะไร
เดี๋ยวหลังรีบเล่นเกมอื่นแล้วผมไม่ได้เข้าแล้ว
ส่วนเคสจูดี้นะคือ บิดของ JK ก็คือมัน JK เอามาเล่นเดิมพันในเมืองเราแล้วกันอะไรเงี้ย แล้วก็เหมือน ตัวไป160,000แล้วก็ดิดหนีเขาอะไรเงี้ย
ฮะ
ก็ไอ้จูดี้อ่ะใช่ใช่
160,000อะนะ
คือตอนแรกกิจเล่นเดิมพันกับจูดี้นี่แหละ
มีปัญหาภายในแก๊งด้วยผมดูแก๊งตอนนี้แก๊งเรามีปัญหาเว้ยคนดู
แล้วเล่นสองสองบวกไปสี่เสร็จแล้วเล่นไม้ไม้อะไรเงี้ย แต่ JK แล้วคราวนี้ก็กิจไปข้างนอกใช่ไหม
คนดูอยากรู้ใช่ไหม
แล้วแล้วเลนก็มาแทนเลนมาแทนเสร็จแล้วก็โอเว่นมาแทนเลนอีกทีแล้วคราวนี้
ว่าคือปัญหาอะไรเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง ใหญ่อยู่
ติดลบโอเว่นไอจูดี้ก็บอกให้โอเว่นออกใช่ไหม
อืม
อืมแล้วก็จูดี้บอกเดี๋ยวแก้เองหนึ่งหนึ่ง แล้วตอนนั้นก็ไม่มีใครรู้แหละแล้วก็รู้อีกทีผมกลับมาผมเนี่ยตอนเย็นผมเข้าเมืองมา JK ที่เดิมพันเมื่อวานเขาก็มาทวงเงิน บอกว่าจูดี้บิดเงินเดิมพัน160,000
อือหือ
ดิสหนีพวกผมเลยอะไรเงี้ย
เอาเสียอีก เออ
นั่นแหละแต่ผมเคลียร์ให้หมดแล้วอะไอ้เคลียร์เงินอะไรนะ
ก็มีอีกเรื่องหนึ่งพี่ตอด
มีอีกอะ
มีด่ากับสเต็ปผลในวอร์โซนครับพี่
เรื่องอะไร
มันกระดาษไอ้ขาย magazine นี่ไง444เจเดนอะไรเนี่ยที่กิจต้องใช้ใช่ป่ะหรือไม่หรือว่าไม่ใช้
อะไรนะ
magazine อะ
magazine กิจซื้อไอ้นั่นของตอมาไงกิจก็เลยไม่ซื้อ magazine นี้ไง
อืม
ซื้อไอ้อะไรล่ะไอ้เอลล่อมาอะไรเงี้ย
ถามว่ามันขายเท่าไหร่
มันขาย3 ล้าน คนนี้ตอนแรกกิจก็จะซื้อเหมือนกันแต่กิจซื้อของตอนมาก่อนก็เลยเดี๋ยวไว้ค่อยตีพรุ่งนี้ก็ได้
อืม ตอนนี้มีเท่าไหร่อ่ะมีเท่าไหร่
เพราะกิจ ซื้อกิจซื้อนี่
ตอนนี้มีในตัวเท่าไหร่
ในตัวมี2 ล้านกิจซื้อไอ้บาเรลกับคอนไซมาอีก
ก็ลองรับมันมาไหมล่ะ ลองรับมันมาแล้วก็ถ้าตีติดก็เก็บไว้ขายก็ได้เพราะมันคนในแก๊งถ้ามันขึ้นได้นะเขาไม่ขายผมก็ได้เพราะว่าผมต้องขึ้นให้นิกกี้ไง บวกสี่ M M K M
เดี๋ยว
พัดหรือ M K ดู
ไว้ลองดูก็ได้เพราะไงกิจก็ต้องหาของตีไอ้นี่ก่อนไง
อื ม
ที่ตอนให้ของมา
เข้าใจ นั่นแหละอ่ะเราต่อเลยสเต็มหดไปด่าเขาแล้วไงต่อมีแค่นั้นเหรอ
ใช่แถวบีไปถ่ากันในวอร์โซน
แล้วเราอ๋อพวกเราก็ด่าคืนเหรอั
ไม่คือม นด่า
นะใช่
ได้เว้ยแต่ว่ามึงต้องรับ
เขาเราอะ
เออเข้าใจแต่ว่ามึงก็ต้องแบบมึงก็ต้องรู้ว่าคนเราอ่ะพร้อมหรือไม่พร้อมเล่นเว้ยไอ้เหี้ย เข้าใจป่ะสมมติว่ามันมาเล้ามึงข้างนอกไงมันมึงโดนเลยนะถามว่ามันเล้าได้มันเล้าได้ไหมละได้ครับแต่ถ้าคนครบอะกูเล่นได้เล่นได้เลยไม่ติดเลยไปสภาปุ๊บก็เล่นเลยเพราะนี่วันศุกร์
เขาเข้าใจครับพี่เข้าใจ
แต่อันนี้อ่ะมึงฟังกูไอ้เจสแล้วหนึ่ง
ฮัลโหลครับ
เจส
ผมเข้าใจครับพี่
ขอละขอพิมพ์มา แบบขอออกแก๊ง
ได้ไหมครับ
พัก หนึ่งสัปดาห์เดี๋ยวมารอต่อใหม่ โอชาหายหายบ้างไม่หายบ้างสายบ้างช้าบ้างยักษ์เหม่อบ้าง คือตอนเนี้ยในหัวกูมีไอ้เจส ไอ้ยักษ์ไอ้หวัง
อ่า อ่า
แล้วก็ อีกคนหนึ่งใครวะ ไอโอชา
อ่าไอเคพวกน้องๆอ่ะโอชาทักมาบอกว่ายังเข้าเมืองไม่ได้เลยพยายามเข้าอยู่แล้วก็ ticket แล้วก็ติดต่อทูแล้วยังเข้าไม่ได้ส่วนหวังกินงานเกิดน้องแถวบ้านบอกว่าถ้าเกิดมี story อะเข้ามาได้เลย
ไม่มันไอ้ไปไม่ว่าหรอกแต่ขอให้บอกหน่อยมันไม่มีพิมพ์บอกเลยก็ดูในกลุ่มดิ
ใช่ใช่น้องน้องให้บอกกิจทักตอนที่ตอนถามอ่ะกิจก็เลยไปทักไปถามน้องน้องมันก็ถึงพิมพ์ตอบกิจมา
มันไม่มีใครรู้
แต่ของเคสยังช่วงนี้น่าจะติดสาวนิดหน่อย น้องก็พยายามมาแหละ
อืม
แต่เรื่องน้องไอ้นั่น
ไม่เป็นไรเพราะว่ามันต้องเอามันออกแก๊งถ้าแบบว่ามันไม่ออกแก๊งมันจะเป็นเรื้อรังอยู่อย่างเงี้ยต้องให้เขารอเขาไปรอต่อให้เขาอยากกลับมาเล่นเองอ่ะเข้าใจไหมมันจะมีมุมหนึ่งเว้ยทุกคนจะมีมุมอย่างนี้
ผมคิด
คือเข้ามาแล้วสบายออกสบายแต่ว่า พอตอนออกไปแล้วอะมันจะมีจุดหนึ่งที่กูอยากกลับมาเล่นแต่ว่าแก๊งไม่รับ อะไรประมาณนั้น แล้วอยากกลับมาเล่นแล้วแบบ มันจะทำทุกวิถีทางเพื่ออยากกลับมาเล่นอ่ะ ถ้าเรารับเขาง่ายก็มันก็ออกง่ายอย่างเงี้ยอยากมาก็มาอยากไปก็ไปอย่าลืมมันมีคนที่รอแบบเปลี่ยนอยู่เสมออะมันมีคนมาขอต่ออยู่แล้วอะมันมีถ้ามันไม่มีพี่ก็แค่หา ให้ดีกว่าเก่าแค่นั้นเองมันหนักอะตอนเนี้ยคือพอเราทรงจะดีปุ๊บแม่งอะ ดึงกลับลงล่างอีกพี่ไม่อยากพี่ก็ตัดเนื้อเน่าออกไง ก็คือคนที่พยายามดึงลงล่างพี่ก็เอาออกไปเลย
กี่ซื้อคนนี้แหละคู่ละ2M น่ะบาเรลกับคอนไซอะ
อ๋อ เจสไม่อยู่แล้วต่อไปก็น่าจะเป็นหวังหวังไม่ก็ยักษ์สองคนนี้ ถ้ายังอันนี้ทำตัวอย่างนี้อยู่สามคนนี่โอชาด้วย พี่ก็ต้องเอาออก เอาออกยักษ์น่าจะไปอยู่กับฮิโรชิเหมือนเดิม แต่ไม่เป็นไรก็หาคนที่แบบว่าแทนมัน
พี่ต่อพี่
ครับ
ที่ผมคิดว่าที่น้องมันกล้าด่าพี่เคยบอกไอ้นี่ไว้อะครับพี่ บอกว่าเรื่องในวอร์โซนด่าได้หมด
หืม
เล่นธนาคารป่ะ
เลย
เล่นเล่นเล่น
ก็มันด่าได้ก็มันด่ากันได้แ
อยู่ไหน
อ่าใช่พี่เลย
ต่ก็ออกมา
ก็ได้
น้องมัน
ก็ผิดใจ
หลังอู่นั่นอ่ะ
เลยมันกล้าด่าคือ
เออ
ปกติพวกผมโดนแล้วผมไม่กล้าด่าเลยพี่ในวอร์โซน
โอ้ยเวลาเหลือลุย
ก็ด่าได้ก็บอกแล้วมึงได้ทุกแก๊งเลยแต่ว่าตอนเนี้ยแก๊งเราคนมันไม่อยู่เว้ย
ใช่ อ่าเข้าใจครับพี่เลยน้องน่าจะเข้าใจผิด
เออมันตีได้หมดเลยไดมอนด์เฮดโกดสเต็ปโหดอันเนี้ยมันเล่นได้หมดเลยมึงเล่นได้หมดเลยกูให้มึงเล่นแพ้ชนะว่ากันมึงเล่นไปเลยคือตอนเนี้ยพอยต์อะในแก๊งอะมันเข้าใจตรงกันแล้วว่าเล่นได้ทุกแก๊งแต่ว่าคนอะ ตอนแรกบอกลาสองคนไอ้เหี้ยไปมา
หายหมดเลย เหมือนเล่นครอบครัวเลย
ตอนแรกในวอลมี18 18เหลือ17 17เหลือ16
ไอ
ถามอีกทีก็เลยบอกว่าพักเถอะ
ธนาคารนายโยกมาตรงนี้ได้ป่ะร้านตู้เกมอ่ะ
พอบอกฟ้าเธอไปเดี๋ยวปุ๊บ
ใช่เหมือนไอ้เนี่ยเม้นต์อะ
ไอเล่น
ไม่เด็ดขาดก็ลำบากตัวเอง นิกกี้อยู่แล้วนะน้อง
อะไรนะพี่
โยกมาร้านตู้เกมนี้
หลังอู่พี่หลังอู่หลังอู่หลังอู่
ไอ ไม่
เล่นก่อนก็ได้
คนเยอะเกินตรงนั้นอ่ะ
เล่นกับเพื่อนก่อนก็ได้
มีไม่มีมี
ล่าสุดผมก็เพิ่งขึ้นของให้นิกกี้ไปไม้เหลือปืนผมก็เลยบอกว่าถ้าให้น้องมันไปตอนเนี้ยมันก็ถือปืนศูนย์ เออมันก็ทำอะไรไม่ได้ก็เลยบอกว่างั้นก็รอสิ้นเดือน สิ้นเดือนอ่ะเพราะว่ามันจะมีพี่เปากับของผมที่ช่วยน้องได้ ขึ้นบวกสี่เนี่ยพอแก๊งเริ่มทรงดีอ่ะมันก็จะเป็นแบบประมาณนี้แหละ
เต็มหมดยัง
ตอนนั้นคือแก๊งอื่นอ่ะตอนเขาทำปืนขายกันพัก แบบไม่พักเลยอะ
ก็ดูใช่ใช่ครับ
อย่างบีบีน่ะคือแก๊งหญิงทำปืนขายแบบกระบอกละ 40M
40M ผมว่ามันแพงไปอ่ะ
แล้วมีคนซื้อแล้วด้วยไง
มันเวอร์เกินอ่ะอันนั้นอ่ะผมว่าเวอร์เกินต้องรอของกาชามา
ใช่แต่มัน ใช่แต่สุดท้ายมันช่วงนี้คือเขากอบโกยได้เขากอบโกยไง
กาชามาทุกอย่างจะลดมันเป็นอย่างนี้ไม่ว่าจะปืนไม่ว่าจะอะไรมันไม่มีเพิ่มหรอกมันจะลดทุกอย่างเลย เพราะว่าคนมันเติมอ่ะมันได้ของที่เราฟาร์มอ่ะอย่างไข่มุกที่ไปดำหรือว่า Obsidian และ stone อย่างเงี้ยอย่างไวเบจาก180,000เหลือ130,000ตอนเนี้ยดูได้ชัดก็คืออย่างไวเบแดง ไวเบแดงอ่ะโคตรกากเลยนะ80,000 100,000ยังแทบไม่ออกถูกไหม
ใช่
ตอนนี้มีคนรับ230,000 240,000ไม่เข้าใจครับกลางวันคือแก๊งเรามันมีแต่เด็กคนดูต้องเข้าใจด้วยเว้ยมันผมบอกไม่ถูกอ่ะตอนนี้คือมันมีแต่เด็กประมาณนั้นแล้วผมจะให้ผมทำยังไงอ่ะไอ้เหี้ยผมก็เหนื่อยเหมือนกันแค่นี้ผมก็เหนื่อยเหนื่อยเยอะแล้วอ่ะมันจะให้เหนื่อยอะไรอีกอ่ะไอ้เหี้ยมันก็ต้องช่วยกูแบบลด
ขายบาเรลป่ะครับ
ครับรับกล่องติ๊ก
แบ่งเบาตรงนี้ดิ
ไม่ใช่ครับพี่
ไหม
กูทั้งแบบ
ขายข้าวครับพี่เอาไหมครับ
อ๋อโอเค
อาวุธด้วยช่วยดันอ่ะครบพี่เปามา
ไม่มีร้านประชาชนไหมครับพี่
ก็จะคุยเรื่องสวัสดิการแก๊ง
ไม่น่ามีครับ
โอเคครับโอเค
เรื่องใครมาทุกวันไม่ขาดไม่สายไม่ลา ก็จะให้อ่ะเป็นรายเดือนอาจจะเดือนละ 2,000 บางทีก็
ต่อครับ magazine ครับ
เลข
3,000
เอ้ย
306
เล็กๆน้อยๆ
อ๋อ
บาร์เรียกกับพันไซ
โอเคครับเลข160ครับ ID อะไรครับ
แล้วก็
ID
เรื่องการ์ดจอ
2941
ไอ้ไม่ใช่การ์ดจอเดี๋ยวเป็นบอร์ดหรืออะไรวะ ไอ้ที่9 7,800อ่ะมึงก็แค่ขยันมาเล่นเฉยๆอ่ะ
พี่ชายมี magazine ขายไหม
มันก็เล่นเกมอยู่บ้านอ่ะ
รับเท่าไหร่ครับ magazine
ไม่ผมไม่ชอบคนดูที่แบบว่า <coughs> พอผมเอาออกอ่ะคนดูจะเป็นประเภทแบบเดิมเลยอ่ะมึงลองพิมพ์ดิ
สองครับ
ลองพิมพ์ดิ
เดี๋ยวขอคิดแป๊บนึง
ว่าแบบเดิมคืออะไร
พี่ให้ผม 43,000
2.26 มีเหลือ
คนดูจะเป็นแบบเดิมเลย
ได้ไหมแต่ผมมีเศษ
ในตัวเอาไหม
เป็นแบบไหนคนดูลองพิมพ์ดูดิ
2,000
ไม่ต้องเอาที่รีเวลด้วย
อ่ะสมมติผมเอาไอ้ล่าสุดเนี่ย
ครับ
ไอ้เจสออกแก๊งแหละอ่ะสมมติว่าผมเอาไอ้เจสออกแก๊งอ่ะ คนดูจะพิมพ์ว่าอะไรอ่ะผมอยากอ่านพร้อมกันเนี่ย
เอาครับเอา
เนี่ยเห็นไหม เอามันออกทำไมเนี่ย
เลข
เดี๋ยวรอแป๊บนึง
2941
สงสารมัน
ได้ครับ
มันไม่ได้สับคนบ่อยครับตอนนี้มันออกแค่ไม่กี่คนเองคนสองคนเองมันสับได้แหละแต่ตัวหลักๆมันยังอยู่ไงตัวหลักๆพวกแบบโหดๆมันยังอยู่พวกไอโอเว่นพวกอะไรอย่างเงี้ย คนอื่นมันก็มาแทนกันได้ผมว่ามันแทนกันได้มันก็ไม่ได้น่าเกลียดขนาดนั้นอะบิดเงิน JK จูดี้บิดครับแต่ไม่รู้ว่าบิดใคร
ตอนของกิจไว้ตีพรุ่งนี้นะ
เอาไหมอะไม่ตีพรุ่งนี้ไม่ตีวันนี้ลั่นเลยดิ
วันนี้ดวงไม่มาดิ
ไปเบลวนมาเดี๋ยวพาไป ติดแน่ไป มันสงสารมันนะมันตีไม่ติดนะแต่กิจอะมันมึงเห็นมันอย่างเงี้ยมึงอย่าไปอะไรกับกิจเลยมัน เห็นมันอย่างงี้มันทุ่มเทกับแก๊งนะกูบอกให้ แล้วมันมาทุกวันด้วยมันไม่ใช่ว่ามันเล่นแบบ เล่นโง่เลยอ่ะ
ไอ้คิมไปว่าคิม
มัน ก็เล่นเก่งพอสมควรมันก็เล่นฉลาดอ่ะ
คิม
มึงเห็นมันอย่างเงี้ย
พี่
เหมือนคนโตอ่ะไอ้คิมกับไอ้เนี่ยมาได้มันมาก็คุ้มเหลือแค่สองคนอ่ะ
ปืนอะไรพี่
มันมาทุกวันเลยนะแต่คนดูบางคนชอบอคติกับเขาผมก็ไม่รู้เป็นเพราะอะไรเหมือนกัน